หรือหมอแกนกายสิทธิ์ เป็นหมอดูพลังจิตนะครับ คุณผู้ชมดูดวงแบบพลังจิตไหมครับ ที่ไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิด ไม่ต้องใช้เวลาตกฟาก หรือบางคนอาจจะจำเวลาตกฟากเวลาเกิดตัวเองไม่ได้ ซึ่งคนหลายคนก็เป็นนะครับ แม้กระทั่งตัวผมเอง จะบอกคุณผู้ชมว่าการดูดวงแบบสมาธิขั้นสูง เป็นการเช่าเข้าฌานสมบัติ ชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะและมีสมาธิขั้นสูงแล้วเนี่ย มันจะเกิดปัญญาญาณ ปัญญาตัวหนึ่งที่จะทำให้เราอย่างรู้ หรือว่าสัมผัสได้กับธรรมชาติ ธรรมชาติบนโลกใบนี้ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติ โน้มกาย โน้มจิตเข้าไป แล้วฟังธรรมชาติ เราจะรู้เลยว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่เราอยู่ เช่น ที่แม่สาย เราไปบุกรุก ผืนน้ำ ไปสร้างตึก สร้างพื้นที่เข้าลำน้ำเนี่ย ลำแม่น้ำ เราเข้าใจธรรมชาติ เราก็จะไม่ทำ แต่ถ้าเรามีความโลภ เราอยากค้าขายดี เราคิดว่ามันเป็นช่องทางการหาเงินจากนักท่องเที่ยว เราก็ต้องยอมรับธรรมชาติ แต่ถ้าเรามีปัญญา เรามีสมาธิ เราเข้าใจธรรมชาติ เราเรียนรู้ธรรมชาติ ตรงนี้เป็นภูเขาสูง มีทานน้ำ มีทางของน้ำ ตรงนี้เป็นรอยแยกของแผ่นดิน เรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ของภัยธรรมชาติ ตรงนี้มีความขัดแย้งระหว่างประเทศนี้กับประเทศนี้ เช่น ประเทศไทยกับประเทศเขมร ประเทศไทยกับประเทศพม่า เป็นต้น ฉะนั้นถ้าเรารู้เนี่ย เรารู้อย่างมีปัญญา ไม่ใช่พยายามดันทุลัง แต่คนหลายคนเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาไม่ได้คิดตรงจุดนี้นะครับ เขาไม่ได้ผิดนะ แต่เพียงแต่ว่าเขาประมาท ประมาทในที่นี้ก็คือคนเราอะนะ ถ้าอยู่กับน้ำท่วม เมื่อก่อนอาจจะไม่เคยเกิดน้ำท่วม สี่สิบ ปีที่แล้ว ห้าสิบ ปีที่แล้ว เพราะว่าลำน้ำกว้าง เหมือนเฉดเช่นเดียวกับที่เชียงใหม่ ที่ลำน้ำแม่น้ำปิง ก่อนหน้านี้ เราจะไม่เคยเห็นน้ำท่วมเลย กรุงเทพก็เคยท่วมครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นานมาละ นี่ยกตัวอย่าง ผ่านมา สี่สิบ กว่าปี ปรากฏว่าน้ำท่วมทุกปี การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากชุมชนนะ แต่อากาศเปลี่ยนแปลง เพราะมนุษย์สร้างอากาศที่เป็นพิษ และเกิดมลพิษ มนุษย์มีการย้ายถิ่นฐานเกิดความหนาแน่น แล้วก็ใช้ทรัพยากรแบบผิดวิธี ฉะนั้น ไปโทษอะไรไม่ได้ มนุษย์เป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลาย ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อไหมเนาะ แต่ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทำให้คนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตกระกำลำบากกับน้ำท่วม โอ้หกเดือนท่วมทีสี่เดือนท่วมที หกเดือนท่วมสองรอบสามรอบ ปีหนึ่งท่วมห้ารอบหกรอบ แล้วมันมีค่าใช้จ่ายเศรษฐกิจก็ไม่ดีการเงินก็ไม่ดี เจอภาวะน้ำท่วมอีก แต่ไม่เข็ด จะทนได้สักกี่ครั้งอะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะกระทบกับเราก็คือความเครียด คุณผู้ชมเชื่อไหมมีคนที่อยากจะเอาชนะความเครียดด้วยการหาอะไรทำ หาอะไรทำเนาะ ที่มันแบบทำให้เราผ่อนคลายเช่นการหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หา สันทนาการบางเรื่อง มาเพื่อทำให้จิตใจเราเบิกบาน หรือการฝึกจิตฝึกใจเช่นการนั่งสมาธิหรือการทำตัวให้เป็นประโยชน์ให้กับสาธารณะ ทั้งในชุมชนของเราในเขตของเราในหมู่บ้านของเรา ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าถึงวันนี้เราจะแก่เป็นผู้สูงอายุเราก็ยังมีคุณค่า เราใช้ชีวิตแบบผสมผสานไง มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ปรับตัวเองให้เข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบันสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นหรือความเป็นไปของโลกใบนี้ แล้วทำให้เรายังดำเนินชีวิตอยู่ได้แบบผสมผสาน ที่พึ่งพาตนเองได้ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี แสดงว่าเราเข้าใจตัวเองเข้าใจธรรมชาติเข้าใจสิ่งแวดล้อมเข้าใจสังคม เข้าใจชุมชนไม่ใช่บ้านเราบ้านเดียวนะ เช่นเดียวกันน้ำท่วมที่แม่สายเนี่ย คนที่อยู่แม่สายทั้งหมดเขาไม่รู้หรอปัญหาคืออะไร แต่ทุกคนโทษปัญหาไปหาคนอื่นเพื่อให้มาแก้ปัญหาตัวเอง ฉันก็อยู่อย่างนี้อยู่แล้วนี่ ทุกอย่างก็อยู่แบบปกติทำไมมันต้องซ้ำเติมฉัน ก็เพราะพวกคุณพวกคุณหรือเจ้าหน้าที่รัฐไม่จัดการอะไรเลย บางครั้งนะวันนี้เนี่ย เขาต้องการใช้กฎหมายเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาบังคับให้พื้นที่เนี่ยให้มันเกิดเขาเรียกว่าการแก้ปัญหา เรามีส่วนร่วมถ้าเรามีปัญญาถ้าเราเห็น ความสำคัญของส่วนรวม ปัญหาน้ำท่วมจะหายไป วิธีง่ายที่สุดเลยครับ บางครั้งเราเจอปัญหานะ อย่าสู้กับปัญหาครับ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเรื่องของน้ำท่วมอย่างเดียวนะ อะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังเผชิญปัญหาอย่าไปแก้ปัญหา เดินหนีออกจากปัญหาซะ ไม่มีใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะของปัญหานะ ไม่มีใครบอกว่าเราคือคนเก่งเราคือคนที่สุดยอดแก้ปัญหาได้ ไม่จริงครับ เพราะว่าปัญหามันผูกโยงกันเป็นลูกโซ่เป็นโดมิโน ไม่จริง ปัญหามันต้องช่วยกันทุกหน่วยทุกฝ่าย ปัญหาในครอบครัวก็เหมือนกัน เราเจอคนป่วยในบ้านหนึ่งคนไม่ได้หมายถึงว่าปัญหาเกิดที่คนคนในบ้านคนเดียว แต่ปัญหานั้นเกิดขึ้นทั้งระบบของครอบครัว ฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาเราต้องร่วมกันแก้ปัญหาทั้งครอบครัว แต่ พอเรามารู้จักทฤษฎีมากขึ้นปัญหาทั้งหมดนั้นน่ะ มันคือ นอกบ้านด้วยในชุมชนด้วย ในอำเภอด้วย ในเขตที่เราอยู่ เรามีส่วนเพราะเราคือหนึ่งหน่วย ของทุกหน่วย ฉะนั้นการที่เราจะออกจากปัญหานั้น เดินตัวเองออกไป เช่นถ้าเราเจอ สามีที่ไม่ดี ก็ก็อย่าอยู่ครับ ตัดสินใจคุยกันถ้าอยู่กันไม่ได้ นั่งคุยกันอย่างมีเหตุมีผล แล้วก็เป็นผู้ใหญ่เพียงพอแต่ถ้าบุคคลนั้นเขาไม่เป็นผู้ใหญ่ เขาใช้อารมณ์ใช้ความความโมโหใช้ความเป็นผู้มีอำนาจ หาวิธีแล้วออกไปจากปัญหานั้น บางคนเนี่ยทนฝืนจนอะไรไหมครับตัวเองเสียชีวิต บางคนทนฝืนจนตัวเองต้องถูกทำร้ายร่างกาย เพราะอยากจะคิดว่าเออเราจะแก้ปัญหาเขาจะร่วมแก้ปัญหาแต่เผอิญเรามีปัญหากับคนที่มีปัญหาด้านจิตเวช หรือมีปัญหาด้านจิตคือควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แต่กว่าจะผ่านตรงจุดนั้นสักกี่คนที่จะผ่านตรงนั้นได้ ทนทุกข์ทรมานมากี่ปี